สวัสดีทุกคน ใน Devlog ครั้งนี้เราจะมาแนะนำการปรับปรุงปืนประเภทต่างๆในเวอร์ชันใหม่ อันดับแรก ในเวอร์ชันก่อนเราได้รับ feedback จากผู้เล่นว่า พี เก้าสิบ มีอานุภาพมากเกินไปในโหมด Arena ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไม ในเวอร์ชันใหม่นี้เราได้ลด damage ของ พี เก้าสิบ ลงจาก สามสิบสี่ เป็น สามสิบสอง เพื่อนำความสมดุลกลับสู่โหมด Arena ในโหมดคลาสสิกเราได้เพิ่ม คิว บี แซด ใน Erangel และ Miramar เพื่อให้ผู้เล่นสามารถใช้งานได้มากขึ้น ไปลองปืนที่ใช้กระสุน ห้าจุดห้าหก มอมอ กระบอกนี้กันเลย ต่อมาเราได้ปรับปรุงปัญหาเกี่ยวกับการที่ Scorpion มีอานุภาพต่ำเกินไปในการแข่งขัน โดยเพิ่มค่าสถานะให้มากขึ้น เพิ่ม damage พื้นฐานของ Scorpion ขึ้นจาก ยี่สิบสอง เป็น ยี่สิบสี่ และเพิ่มความเร็ว reload ขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ช่วยให้คุณสามารถกำจัดศัตรูอย่างต่อเนื่องได้รวดเร็วมากขึ้น นอกจากนี้เรายังลดการกระจายของกระสุนของ Scorpion ขณะเคลื่อนที่ลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และคุณจะสัมผัสได้ถึงการแกว่งของอาวุธปืนขณะยิงที่ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ ช่วยให้คุณกำจัดศัตรูขณะเคลื่อนที่ได้ดียิ่งขึ้น รวมถึงการเล็งผ่านศูนย์เล็งที่เร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะช่วยให้คุณพร้อมเผชิญหน้ากับศัตรูได้อย่างเต็มรูปแบบ นอกจากนี้เรายังเตรียมเซอร์ไพรส์สุดพิเศษสำหรับทุกคนไว้ที่ระบบคอลเลกชัน ประกอบด้วยคลังสมบัติปืน ที่จะมอบรางวัลคอลเลกชันสำหรับ เอ็ม สี่หนึ่งหก และ เอ เค เอ็ม รวบรวม skin ปืนทั้งสองแบบ เพื่อรับคะแนนอาวุธปืน เพิ่มเลเวลเพื่อรับรางวัลเพิ่มเติม หลังจากได้รับและติดตั้งเครื่องกำจัด สิ่งนี้จะมีผลในโหมดคลาสสิกและ Metro Royale เมื่อคุณกำจัดศัตรูด้วยปืนที่ติดตั้งเครื่องกำจัด จะเป็นการเปิดใช้การประกาศพิเศษ ซึ่งจะประกาศการกำจัดทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากปืนกระบอกนั้น นอกจากนี้ขณะนี้ เอ็ม สี่หนึ่งหก และ เอ เค เอ็ม แบบอัปเกรดได้เลเวล เจ็ด และสูงกว่า จะมาพร้อม skin เครื่องกำจัดพิเศษ หลังจากปลดล็อกเครื่องกำจัด เอ็ม สี่หนึ่งหก และ เอ เค เอ็ม เพียงแค่มีปืนหนึ่งในสองกระบอกนี้ที่ถึงเลเวล เจ็ด หรือสูงกว่า คุณก็จะได้รับ skin เครื่องกำจัดพิเศษทันที นอกจากอาวุธปืนแล้ว หลังจากนี้คลังสมบัติจะมาพร้อมพาหนะ ชุดแฟชั่น และรางวัลคอลเลกชันอื่นๆตามที่กำหนด รอติดตามได้เลย และนี่คือทั้งหมดสำหรับ Devlog เกี่ยวกับการอัปเดตอาวุธปืนในเวอร์ชันใหม่นี้ หากคุณมีข้อสงสัยหรือข้อเสนอแนะเพิ่มเติม ก็สามารถพูดคุยกับเราได้ในคอมเมนต์ Winner Winner Chicken Dinner แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า